ตอนนี้มาอัปเดตข่าวกันต่อเลยดีกว่านะคะกับคู่รักที่บอกว่าน่าอิจฉาสุดๆเลยเตยชอบคู่นี้มากเลยค่ะพี่ต่ายชุติมาแล้วก็พี่ทิมพิธานะคะ
ค่ะ อืม ชอบเหมือนกัน อืม ค่ะ
เป็นคู่รักที่แบบว่าทำให้เราอิจฉาตาร้อนมากๆเลย ก่อนหน้าที่จะมีน้องเนี่ยเขาก็เลี้ยงน้องหมาตอนนี้นะคะตื่นเต้นสุดๆเลย
อืม
เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยทายาทคนแรกก็จะลืมตาดูโลกแล้ว
กลางเดือนหน้าก็จะได้ยนต์ชมลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่ดีกรีอดีตนางเอกต่ายชุติมากันแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ต่ายที่อุ้มท้อง แปด เดือนมาออกงานพร้อมคุณสามีทิมพิธาก็เผยว่า ตอนนี้เตรียมข้าวของเครื่องใช้สำหรับลูกสาวไว้เกือบหมดแล้ว รวมทั้งอ่านหนังสือเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเลี้ยงลูก จากเพื่อนๆพี่ๆที่มีลูก แต่ถ้าถามถึงดีกรีความเห่อต้องยกให้คุณพ่อทิมค่ะ เพราะวางแผนไว้ให้ลูกสาวตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลกเลยละค่ะ
คุณพ่อน่าจะเห่อะกว่านะเพราะว่าคิดอาชีพให้ลูกแล้วอะ
คิดว่า
คิดอาชีพให้คุณลูกแล้ว
ก็อยาก เอ่อที่ที่ศึกษามาก็คือว่าในช่วงสองสามมีหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกว่าก่อนจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือว่าในช่วงสามปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่สมองที่เด็กก็สามารถที่จะซึมซับอะไรให้ได้มากที่สุดอยากจะให้เขาชอบอะไรเขาจะสามารถที่จะซึมซับได้ดีกว่าเราก็เลยตั้งใจว่าอยากจะให้เขาเห็นศิลปะเยอะๆให้อยู่เล่นกับกล้องถ่ายรูปเยอะๆให้อยากฟังเพลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออยากจะให้เขามีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวแล้วพอโตขึ้นมาแล้วให้เขาเลือกว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็อันนั้นก็เรื่องของเขา
ส่วนชื่อของลูกสาวทั้งชื่อเล่นชื่อจริงคุณพ่อทิมกับคุณแม่ต่ายยังเถียงกันไม่จบเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮ
อิจฉา
<chuckles> นี่เดี๋ยวก่อน ที่บอกว่าอิจฉานี่อิจฉาลูกหรืออิจฉาคุณแม่เขาคะ
เอาน้องอิจฉาทั้งแม่ทั้งลูกใช่ไหมคุณแม่ก็มีสามีที่น่ารักน่ารัก
อืม <chuckles> อื
ลูกก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารัก
ม
แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเลย
ใช่แล้วค่ะ เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
ใช่